สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมา แจก ตัวโปรแกรมเร่งเร่งความเร็วของเกม CoinMaster นะเกมหมูแหละนะที่ทุกคนเรียกกัน นะครับตัวเร่งความเร็วนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงนะครับก็ จะช่วยเรา เล่นได้ไวมากขึ้นนะโดยที่ ไม่ต้องไปเสียเวลารอมันนะเพราะว่ามันช้าหน่อยเห็นไหมมันช้านะทุกคนนะ ดูนะผมเล่นลองไปดูคร่าวๆนะฮะ เวลาเราได้ตัวคูณทองของน้อยปล้นบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะช้านะ เราก็เลยต้องมาใช้มันเร็วเพื่อให้ประหยัดระยะเวลาในการ ในการเล่นนะฮะดูนะ สักครู่นะนี่ผมเพิ่งโหลดมาสดๆเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรผมกลับมาเลยนะ ดูนะ ก็ไม่ได้เล่นนานมากนะเป็นปีนะวันนี้กลับมาเล่นนะฮะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ นะครับตัวนี้ก็ เหมาะนะใครจะดันแต้มดันอะไร เวลาจับทีมจับอะไร ทำคะแนนทำอันดับแบบชั่วโมงเร่งรีบนะมาไม่ทัน อีเวนต์จะหมดอะไรอย่างนี้นะก็ เหมาะมากในการเอามานะเหมือนใครไม่ชอบรอก็เล่นได้นะ โดนแบนไหมนะฮะก็ ไม่โดนนะผมก็เล่นมานานนะหยุดเล่นไปกลับมาเล่นก็ไม่เห็นโดนนะ โอเคมาดูนะอันนี้สังเกตการหมุนดู เห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานนะกลับมามันก็จะแจกของนิดนึง โอเคเอากดดู เพิ่งโหลดแผ่นนะทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะมันหลายอย่างเนาะ โอเคเราค่อยรับ โอเคมา ดูนะกดปุ๊บหมุน หมุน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  อันนี้น่าจะเป็นที่เด่นนะโอเคเพิ่งออกละ อ่าได้ได้ปนนะ อ่าโอเคเราก็ที่บ้านไป โอเคก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวนี้ผมจะลองเร่งความเร็วให้ดูนะ โอเคผมแก้ไขไม่ได้ด้วยโอเคงั้นกดลูกศรเอา ผมจะเร่งความเร็วเป็นสักยี่สิบเนาะ อ่ายี่สิบสองก็ได้แล้วแต่เครื่องนะบางเครื่องก็ไวนะก็ค้างกระตุกเด้งออก ดูนะเดี๋ยวยิงให้ดู เออมันเพิ่งโหลดนะทุกคนมันก็อย่างนี้นะ ปัญหาเยอะหน่อย เห็นไหมสังเกตดูการกระทำของมันนะ จะค่อนข้างรวดเร็วนะทุกคนดูนะเห็นไหม เห็นไหมทุกอย่างจะไปด้วยความเร็วนะ โอเคทีนี้เราไปดูวิธีดาวน์โหลดกันเถอะ กันนะครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับให้ คุณเข้ามาที่ Play Store นะฮะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Telegram นะ T E L E นะฮะเนี่ย Telegram นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวแอปตัวนี้นะนี่แอปนี้นะ กดเข้าไปนะ ดาวน์โหลด เมื่อเราดาวน์โหลด จนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ ให้มาสแกนตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ คลิก แคป คิว อาร์ ให้ นี่นะ นี่ คิว อาร์ นี้นะทุกคนแคปเอาไว้นะ นะ เงี้ยกดแชร์โค้ด นี่นะ คุณก็แคปเอาไว้นะ แล้วก็ไปเข้ากลุ่ม ถ้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมกดแชร์ลิงก์ไว้ให้ ใต้คอมเมนต์นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วทำยังไงต่อนะฮะ เข้ามาแล้วให้เรากด กดจอยเข้ามากดปิดเสียงกดปิดแล้วไว้ เพราะว่ามันจะมีเขาส่งนู่นนี่นั่นตลอด ให้เรากดตรงที่มุมบนบนสุดเนี่ย ตรง coinmaster Helping Group เนี่ย กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เรามากดตรงคำว่าไฟล์ ข้างๆ media เนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะ กดตรงคำว่าไฟล์นะหาไฟล์ที่ขึ้นต้นด้วยว่า แอล จี แซด underscore วี ไอ พี นะ ตัวเนี้ย มันก็จะมีตัวเกมเยอะล่าสุด ตัวที่อยู่บนสุดคือตัวล่าสุดนะ เนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะไปหมด แล้วแต่ของใครทำนะ นี่เห็นไหมประมาณนี้นะ ซี เอ็ม นี่ของ coinmaster เหมือนกันนะ แต่ของคนละค่าย แอล จี แซด ก็คนละค่ายนะ ก็เล่นได้ทุกตัว บางคน มีหลายบัญชีต้องคอยสลับคอยล้างข้อมูล อันนี้เราไม่ต้องนะ เราใช้ตัวนี้ โหลดสิบตัวก็เราก็ใช้ได้สิบบัญชีอะกดดาวน์โหลดดูตัวนี้นะฮะ อ่านี่ที่ผมติ๊กถูกให้ กดดาวน์โหลดปุ๊บมันโหลด อ่าเราเราปล่อยยกเลิกก่อน พอโหลดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ มันจะไม่มีลูกศรให้เรากดเข้าไปปั๊บ มันให้ติดตั้ง เราก็ติดตั้งอะไรให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ มันจะขึ้นอย่างนี้เลย ให้เรากดตกลง เนี่ยไลน์ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยไอตัวที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ย มันจะเป็นหน้าคนเนี่ย น่าจะเป็นหน้าผู้ทำมั้ง เนี่ยให้เรากดตรงหน้า แล้วก็กดมาอย่างนี้ แล้วก็กดเร่งความเร็วตามที่เราต้องการ กดยืนยัน นะครับ แล้วเราก็ลองดูผมทำให้ดู โอเค ให้อาหารไปสิงโต ให้เสือด้วย เสือปล้นบ้านให้เสือ นี่เราจะกดดูสังเกตดู สังเกตดูว่ามันจะรวดเร็วมาก เห็นไหม มันจะประหยัดเวลาเราได้เยอะนะทุกคน โอเคนะครับ คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ฝากดูแล้วก็ใครยังไม่รู้ก็ เอาไปทำตามกันได้นะครับ ไม่ต้องหมุนช้าๆให้มันเหนื่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดนะที่เพิ่งอัปเดตเลยนะครับ ผมก็เอามาจากในกลุ่มอีกทีมาแนะนำเนาะ ก็ช่วยๆกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้ามีทริคอะไรดีจะมาบอก